สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Makeover รายการที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณผู้ชมให้มีความมั่นคงทางการเงิน ร่วมเปลี่ยนแปลงไปกับเราในรายการ Money Makeover
ฮ่าชีวิตคือการลงทุน
อืมตอนที่แล้วคุยกันไป
เราคุยกันอยู่ใช่ทำให้เรื่องของการลงทุนเป็นเรื่องใกล้ตัวอย่าไปกลัวมันเจอแน่
เข้าใจมากขึ้นเยอะ
อืม
ๆนะ
แบงค์แบงค์ไม่รู้เรื่องเริ่มเข้าใจขึ้น
แต่เอาเข้าจริงนะ
ฮะ
ถึงจะบอกว่าอย่ากลัวอย่ากลัวก็ยังกลัวอยู่ดีแหละ
คือเราพูดเมื่อตอนที่เราพูดไปนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องหุ้นใช่ไหมฮะซึ่งก็อย่างที่โจว่าหลายคนก็จะบอกแหมมันก็ยังน่ากลัวอยู่นะไม่ค่อย
อืม
อืม
เข้าใจ เพราะนั้นหลายคนก็บอกว่ายังไม่ถึงขนาดอยากจะไปเสี่ยง
กับ
อยากไป
สูงขนาดไปลงทุนในหุ้น
ครับ
อ่า
ซึ่ง การลงทุนในหุ้นเนี่ยความจริงมันมีวิธีการที่จะลงทุนแล้วไม่เสี่ยง
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเอาไว้พูดกันในตอนถัดๆไป
คือผมว่าให้คุ้นชินกับเรื่องการลงทุนจริงๆจังๆก่อ่น
ใช
แล้วเราค่อยบอกว่ามันควรจะลงยังไง
ฮะ
อืม
แต่สำหรับมือใหม่จริงๆคนไม่เคยเลย
อืม อืม อืม
อยากเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนผ่านตลาดหุ้นเนี่ย
คือมันมีข้อจำกัดพอสมควรว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยเนื่องจากว่าด้วยเม็ดเงินน้อยๆเนี่ยการที่คุณจะไปลงทุนในหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย มันแล้วเกิดมันเนื่องจากมันมีความเสี่ยงสูงเกิดเราลงหุ้นตัวนั้นมันผิดไป แล้วมันเกิดตกมันอะไรเนี่ยโอ้โหขาดทุนไปเลยใช่ไหม
อืมนะ
แล้วมันก็ขวัญเสียผมเคยเปรียบเทียบมีรุ่นพี่คนหนึ่งนั่งคุยกันเขาบอกว่ามันเหมือนเราหัดขี่จักรยาน คือเราเวลาเด็กๆเราขี่จักรยานเนี่ย
ล้มอ่า
แล้วเราขี่จักรยานตอนช่วงแรกๆยังไงทุกคนก็ล้มทุกคนก็ต้องเนี่ยตรงเข่าตรงหน้าแข้งก็ต้องปูดกันหมดอะใช่ไหมเพราะขี่ไปขี่มามันก็ล้มใช่ไหม
อืม อ่า
ก็การลงทุนในหุ้นมันก็เหมือนกันมันเป็นเส้นทางที่มันต้องเผชิญความผันผวน
อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะล้มคว่ำความหงายเนี่ยมันพอมีมันมีโอกาสจะเกิดได้แต่ว่าคนจำนวนหนึ่งคือพอล้มคว่ำปุ๊บทิ้งจักรยานเลิกเลยทั้งชีวิตนี้ก็คือ
แทน ไม่เอาแล้วแทนที่จะมาเป็นประสบการณ์เพื่อที่จะศึกษาต่อ
ไม่เอาแล้วขี่จักรยานไม่เป็นเลย อ่าใช่ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นคนที่มันเดินทางในสายหุ้นประสบความสำเร็จเนี่ยคือคนที่พร้อมที่จะเผชิญ
เข้าใจ อืม
ไอ้วิถีชีวิตแบบเนี้ย มันอาจจะหวือหวาเสี่ยงบ้างเจ็บบ้างแต่ว่าเรียนรู้มันไปเรียนรู้มันไประหว่างเส้นทาง
คือ คือถ้าล้มเสร็จก็ต้องศึกษาเพิ่มล้มเสร็จต้องศึก
ใช่
ใช่
ษาเพิ่มแต่ยัง
ใช่
คือ ไม่รู้สังคมคนไทยหรือเปล่าชอบเป็นแบบเนี้ยคือถ้าเกิดล้มปุ๊บก็คนรอบข้างก็จะมาละว่าแล้ว
ใช่ เสียฟอร์มเสียฟอร์ม
เออว่าแล้วบอกแล้ว
<laughs> แต่ก็มีบางคนที่แบบพอเจ็บแล้วมันหมดอะ <laughs> มันไปเจ็บอีกไม่ได้แล้วมันเกลี้ยงแล้ว
เออ อ่า
อันนี้ก็
ใช่ไหมเพราะนั้นคือหนึ่งคือเงินน้อยนะคือแบบมีเงิน
คำว่าเงินน้อยนี่เท่าไหร่ครับ
ก็สมมุติว่าเราเริ่มสมมติว่าเอาง่ายๆที่เราบอกว่าเราเริ่มมีเงินออมเหลือแล้วแล้วสมมติเงินออมเดือนเดือนหนึ่งเราไม่ได้มีมากมายแล้วเราจะก้าว step ไปซื้อหุ้นเลยอย่างเงี้ยมันก็
เต็มที่อ่ะผมว่าเฉลี่ยทั่วๆไปนะเดือนหนึ่ง5,000นี่เก่งมากแล้วนะ
ฟังดูหนาวๆนะ
อ๋อเหรอ
เก่งมากแล้วนะ
แค่นั้นเหรอ
ไม่หมายถึงว่าเงินเหลือ
คือหมายถึงว่ามีเงินที่จะเหลือมาใช้สำหรับการทำอย่างเงี้ย
เงินออมอ่ะที่จะไปลงทุนเนี่ยทีนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณมี
หมายถึง 5,000ก็เล่นหุ้นได้แล้ว
เล่นได้
ถ้าว่ากันจริงๆใช่ ได้
แต่เพียงแต่ว่ามันโอกาสที่ด้วยเงิน 5,000 บาทของคุณที่คุณมีเงินออมเนี่ยแล้วคุณบอกคุณไปลงทุนในหุ้นเลยเนี่ยแล้วซื้อได้หุ้น 5,000 นี่เข้าใจว่าได้ตัวหนึ่งเต็มที่ <laughs> นะเพราะมันมี unit ของมัน
บางตัวยังซื้อไม่ได้เลย5,000
มัน
ก็ยังดีอะลองดู
ก็ไม่ แต่มันก็เริ่มจะไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่ นะลงทุนในหุ้นอย่าเรียกเล่นเลยคืออย่างน้อยการจะตัดสินใจซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันต้องศึกษา
เช้าต้องอ่านหนังสือพิมพ์บ้างล่ะเออ
คือคุณต้องรู้ภาพรวมของเศรษฐกิจ ใหญ่ว่าเศรษฐกิจโลกตอนนี้มันเป็นยังไงใครสั่งออเดอร์ซื้อขายมาเขารู้ว่ามีนักลงทุนรายใหญ่กำลังจะซื้อหุ้นตัวนั้นตัวนี้เขารู้พอสมควร
ครับ